ประโยชน์สุดทึ่งของข้าวบาเล่ที่มีแจ้งไว้ในฮะดิษหลายคนยังไม่รู้
ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานว่าเมื่อมีสมาชิกคนหนึ่งจากครอบครัวของท่านหญิงได้เสียชีวิต บรรดาสตรีก็จะมารวมตัวกัน และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะจากไป ยกเว้นบรรดาญาติพี่น้องของท่านหญิงและเพื่อนสนิทของท่านหญิง ท่านหญิงได้สั่งให้ทำตันบีนะห์หม้อหนึ่ง ซึ่งเป็นซุปประเภทหนึ่งที่ทำมาจากรำข้าวหรือแป้งและน้ำนมหรือน้ำผึ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง และหลังจากนั้นท่านหญิงก็จะทำซะรีด ซึ่งก็คืออาหารประเภทหนึ่งที่เตรียมมาจากเนื้อน้ำซุปและขนมปัง จากนั้นก็เทน้ำซุปตัลบีนะห์ไปบนมัน ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวแก่บรรดาญาติพี่น้องและคนสนิทของท่านหญิงว่า จงกินสิ่งนี้เถิด เนื่องจากฉันได้ยินท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตันบีนะห์จะช่วยปลอบโยนหัวใจของผู้ป่วย และจะช่วยบรรเทาบางส่วนจากความเศร้าโศกและความทุกข์ใจ รายงานโดยอัลบุคอรี
หลายคนคงอยากรู้นะคะว่าตันบีนะคืออะไร
ตัลบีนะห์นั้นจัดเป็นข้าวต้มหรือซุปประเภทหนึ่ง ซึ่งจะมีความข้นเหนียวของนม ทำมาจากข้าวบาเล่ รวมทั้งส่วนที่เป็นรำข้าวของมัน คำกล่าวที่ว่ามันสามารถบรรเทาความเศร้าโศกและความทุกข์ใจของผู้ป่วย ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอ้างอิงถึงคุณสมบัติพิเศษ ของสารออกฤทธิ์บางชนิดในข้าวบาเล่ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการสร้างของเซลล์ประสาท ซุปบาเล่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ง่ายต่อการย่อย และเป็นตัวช่วยในการขับปัสสาวะที่ดี มันจะช่วยดับความกระหาย มีประโยชน์อย่างมากในกรณีของผู้ที่มีอาการไอ คออักเสบ และกรณีการหายใจลำบาก นอกจากนี้มันยังมีประโยชน์ในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ โรคไต และกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อ
ทั้งตัวบทฮะดิษและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับขนาดนี้ ต้องหาข้าวบาเล่ไปลองกันแล้วนะคะ วันนี้มีมาแนะนำเป็นโปรตีนพืชฮาลาล แอมลีนโปรตีน ซึ่งเขาจะมีโปรตีนจาก4แหล่งด้วยกัน คือข้าวบาเล่ ข้าว ถั่วเหลือง และถั่วลันเตาสีเหลืองทอง ซึ่งประโยชน์ของโปรตีนพืชนะคะ เขาก็จะช่วยเราเนี่ยย่อยง่าย อิ่มไว และอิ่มนาน ช่วยบำรุงกระดูกเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ในวัยทำงานก็จะช่วยให้สมองโล่งกระฉับกระเฉงในยามเช้า ไม่ง่วงเหมือนกินพวกข้าวเหนียวหรืออาหารที่มีความมันสูง และในแก้วนี้นะคะยังมีตัว Q10 ซึ่งเขาจะช่วยให้พลังงานแก่เซลล์สำคัญอย่างเช่นเซลล์สมอง ถ้าใครคิดงานหนักๆ กินตัวนี้ช่วยได้เยอะ แถมเจ้า Q10 ยังช่วยลดอาการปวดไมเกรนได้ดีมากๆ แถมรสชาติคืออร่อยทานง่ายมาก ใครทานก็ติดใจ สายสุขภาพอยากให้ระบบภูมิคุ้มกันดี หาไปลองกันดูค่ะ
สนับสนุนโดยแอมลินโปรตีนดักโกโก้โปรตีนสูงจากพืชแท้ 100% มีใยอาหารสูงมีส่วนผสมจากข้าวบาเล่ข้าวหอมถั่วลันเตาสีทอง และถั่วเหลืองดื่มง่ายอิ่มนานถ่ายคล่องสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ @hayalita